นัตถิโลเกระโหนามะ ปาปะกัมมังปะกุพะโต ขึ้นชื่อว่าที่ลับของผู้ที่ทำบาปทำกรรมไม่มีในโลก คนสร้างกรรมทำบาปอันหยาบช้า ที่ลับตาลับอยู่ตรงไหน ไม่มีดอกบอกเจ้าจงเข้าใจ ทำสิ่งใดหลบคนไม่พ้นตา ถึงคนอื่นหมื่นผู้ไม่รู้เห็น ซ่อนเร้นปิดบังอย่ากังขา แต่เราเองเห็นอยู่รู้กับตา มิใช่ว่าผู้ใดที่ไหนกัน พระพิพัฒน์ปริยัติยานุกูล กวีจังหวัดระยอง และเจ้าอาวาสวัดชากมะกรูดครับ สวัสดีครับ นี่คือขุนหนึ่งเล่าเรื่อง ผมขุนหนึ่งรับหน้าที่ครับ กัญญานการี กัญญานัง ปาปาการี จะปาปะกัง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว มีหลายๆท่านเลยนะครับ ที่เชื่อเรื่องโลกหลังความตาย และก็มีอีกหลายๆท่านที่ไม่เชื่อเรื่องราวนี้ ในวันนี้นะครับ ผมจะมาเล่าถึงว่าอะไรจะเกิดขึ้นในช่วงนาทีสุดท้ายก่อนตาย ซึ่งทุกคนในโลกจะปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่าเราทุกคนจะต้องตายด้วยกันทั้งนั้น มีหลายๆคนเลยนะครับ ที่กลัวความตาย และหลายๆคนคิดว่าความตายนั้นเป็นเรื่องที่น่ากลัวและทรมาน และในวันนี้ครับ ผมจะพาทุกท่านไปดูกันว่า ในแง่ของวิทยาศาสตร์นั้น ความตายจะน่ากลัวอย่างที่คิดหรือไม่ ในแง่ทางวิทยาศาสตร์นะครับ เวลาที่ใกล้จะตายนั้น มนุษย์อาจจะไม่ได้มีความสามารถที่เพียงพอที่จะมานั่งตระหนักคิดว่าความตายนั้นน่ากลัวที่ซ้ำไป โดยเมื่อเข้าสู่ในสภาวะที่ใกล้ตายนั้น สมองจะลดการทำงานในส่วนที่ไม่สำคัญลง จนเราแทบจะไม่รู้สึกอะไร หรืออยู่ในสภาวะที่คล้ายกับกำลังฝันนั่นเองล่ะครับ และที่เป็นเช่นนั้น ก็เพราะว่าสมองจะถูกใช้ในการทำงานในส่วนที่สำคัญที่สุดของร่างกายของเราแทน ก็อย่างเช่น รักษาการเต้นของหัวใจ การหายใจ เพื่อให้ร่างกายมีชีวิตรอด ส่วนอะไรที่ไม่สำคัญนั้น สมองก็จะลดการสั่งการลง หรือลดการรับรู้ไป ดังนั้นนะครับ เมื่อเราใกล้จะตาย ประสาทสัมผัสและความสามารถในการรับรู้ต่างๆนั้น ก็จะลดหายไปด้วย โดยมักจะเริ่มจากการพูดและการมองเห็น จากนั้นก็จะเป็นการสัมผัสและการได้ยิน และเมื่อร่างกายและสมองค่อยๆหยุดทำงาน เราก็จะเริ่มเข้าสู่สภาวะสงบ ซึ่งอาจจะพอพูดได้ว่าในช่วงนาทีสุดท้ายก่อนตายจริงๆนั้น มันไม่ได้น่ากลัวหรือทรมานอย่างที่เราคิดๆกันนั่นเองครับ ทั้งนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะเคยมีประสบการณ์เห็นคนที่ใกล้จะเสียชีวิตมาก่อน และพบว่ามีอาการหายใจติดขัด ดังฝืดฟาดดูทรมานใช่ไหมล่ะครับ ในทางการแพทย์ซึ่งจะเรียกอาการนี้ว่า Death Rattle ครับ โดยเป็นเสียงที่เกิดจากของเหลว ก็อย่างเช่นเสมหะที่ติดค้างอยู่ในลำคอหรือทรวงอก แม้ว่าจะฟังดูน่ากลัวหรือทรมานนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เจ้าตัวอาจจะไม่รู้สึกอะไรเลยด้วยซ้ำ มีสำนักข่าว Independent เคยเขียนเล่าประสบการณ์หลังความตายของคนที่เคยถูกระบุทางการแพทย์ว่าเสียชีวิตไปแล้ว แต่ฟื้นคืนขึ้นมา ซึ่งไม่ใช่คนที่ใกล้จะตายแล้วรอดมาได้นะครับ นี่คือคนที่ตายไปแล้วจริงๆ โดยเขาได้เล่าว่า ความรู้สึกหลังความตายไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด มันเหมือนกับการหลับไปเฉยๆ โดยที่ไม่มีการฝัน และไม่รู้ว่าหลับไปนานแค่ไหน แค่เขาหลับไปเฉยๆนั่นเองครับ ส่วนเรื่องที่มีคนชอบมาเล่าว่า เมื่อเราใกล้จะตายเราจะเห็นแสงวูบวาบ หรือเห็นคนที่เสียชีวิตไปแล้วนั้น หรือบางคนที่เคยผ่านประสบการณ์เฉียดตาย แล้วตื่นขึ้นมาเล่าให้ฟัง ว่าเคยไปสวรรค์หรือนรกมาแล้วนั้น ในทางวิทยาศาสตร์นะครับ พอจะอธิบายได้ว่า เมื่อเรายังไม่ได้ตายจริงๆ แม้ว่าจะเข้าใกล้ความตายมากแค่ไหนก็ตาม สมองของคนเรานั้นก็ยังคงทำงานอยู่บ้าง แต่อาจจะไม่ได้เต็มที่ และด้วยจิตใต้สำนึกเกี่ยวกับเรื่องของความตาย และความเชื่อต่างๆ ที่สะสมกันมาตั้งแต่เด็กนั้น อาจจะเกิดการรับรู้เรื่องราวเหล่านั้นเหมือนกำลังฝันไปก็เป็นได้ครับ ทั้งนี้นะครับ ในคนที่กำลังใกล้จะตายจริงๆ สมองอาจจะไม่ได้มีความสามารถเพียงพอที่จะรับรู้ หรือคิดประมวลผลเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นเลยก็ได้ และสุดท้ายแล้วนะครับ ความตายก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด แต่อาจจะคล้ายกับเวลาที่เราง่วงนอนมากๆ แล้วสมองก็เริ่มทำงานช้าลง จากนั้นพอหัวถึงหมอนปุ๊บ ก็ค่อยๆหลับไปก็แค่นั้นเอง ที่อธิบายไปแล้วนั้น นั่นคือในทางวิทยาศาสตร์นะครับ และจิตสุดท้ายก่อนตายนั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆ แต่จิตหลังความตาย ยี่สิบ นาทีแรกก็จะมีความสำคัญในการเปลี่ยนภพภูมิอีกด้วยนะครับ การศึกษาทางประสาทสรีรวิทยา นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมิชิแกน ได้พบว่าหนูที่ตายใหม่ๆนั้น หัวใจหยุดทำงาน เลือดหยุดไปเลี้ยงสมอง แต่คลื่นสมองก็ยังคงอยู่ในสภาวะที่ตื่นตัวขั้นสูง ซึ่งก็บ่งบอกถึงการมีสติสัมปชัญญะของคน เมื่อหัวใจหยุดเต้นไปแล้วนั่นเองครับ ดังนั้นทางการแพทย์บอกว่าตาย แต่สมองก็ยังทำงานอยู่ นั่นก็เป็นการสร้างภาพจากสังขารจิต ยี่สิบ นาทีว่าจะไปภพภูมิใด ดังนั้นนะครับ จึงควรเหนี่ยวนำไม่ให้นิมิตมาหลอกหลอนในช่วง ยี่สิบ นาที หลังจากหัวใจหยุดเต้นไปแล้วนั่นเองครับ กรรม กรรมนิมิต คตินิมิต การเข้าสู่ความมืด หรือภวังคจิต บังสกุล คำศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละศาสนาจะปลุกจิตให้ตื่นหรือถอนออกมานั่นเองครับ ซึ่งก็แปลว่า ต่อให้ก่อนตาย ญาติและคนไข้ได้เตรียมตัวเหนี่ยวนำจิตใจเป็นอย่างดี จนตายไปแล้ว ก็คือหัวใจหยุดทำงาน สมองนั้นก็ยังเหนี่ยวนำในสิ่งที่ทำก่อนตายอยู่ ก็อย่างเช่น ถ้ากำลังสวดมนต์ภาวนา เมื่อตายไปแล้ว จิตและสมองก็ยังคงหมกมุ่นอยู่กับการสวดมนต์และภาวนา ดวงจิตนั้นก็ย่อมเปลี่ยนภพภูมิไปในที่ที่ดี แต่ถ้าหากสมมุติว่าก่อนตายนั้นได้เตรียมตัวมาดีมาก แต่เมื่อตายไปแล้ว ญาติญาติร้องไห้กันระงมเสียงดังลั่น หรือลูกหลานได้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเพื่อแย่งชิงสมบัติด้วยเสียงที่เซ็งแซ่ ซึ่งบรรยากาศเหล่านั้นนะครับ ก็จะเหนี่ยวนำให้สมองครุ่นคิดตรงนั้น และก็จะนำพาดวงจิตไปสู่ภพภูมิที่ไม่ดีได้นั่นเองแหละครับ ดังนั้นนะครับ สิ่งที่ควรทำหลังความตาย ยี่สิบ นาทีแรกก็คือการสวดมนต์ โดยสิ่งที่อาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ก็คืออาจารย์อาภรณ์ที่ท่านทำประจำก็คือ เมื่อรู้ว่ามีคนไข้ตายไปแล้ว ท่านก็จะหยิบขวดน้ำมนต์เย็นๆในตู้เย็นนะครับ ติดมือไปด้วย และก็จะหยดทำน้ำมนต์ที่ตาที่สาม นั่นก็คือจักระที่หก ก็ตรงหน้าผากหว่างคิ้วนะครับ เพื่อให้ความเย็นของน้ำได้ส่งสัญญาณไปให้สมองที่ตรงกลางข้างในซึ่งยังทำงานอยู่ ได้ตื่นตัวเพื่อรับฟังเสียงสวดมนต์หรือบังสกุล แต่ถ้าใครไม่มีน้ำมนต์ก็ให้ใช้น้ำเย็นธรรมดาก็ได้ สรุปนะครับ บรรยากาศในการเตรียมตัวก่อนตายและหลังความตาย ยี่สิบ นาที ก็จะต้องปราศจากเสียงร้องไห้เศร้าโศก การทะเลาะเบาะแว้ง หรือการพูดเรื่องที่ไม่สบายใจ เพื่อให้คนตายได้เปลี่ยนภพภูมิไปในที่ที่ดีขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ตอนที่มีชีวิตอยู่ก็ต้องทำความดีแล้วก็ละเว้นความชั่ว ขัดเกลาจิตใจให้ผ่องใสด้วย จะได้พร้อมเปลี่ยนภพภูมิได้ทุกที่ทุกเวลานั่นเองครับ ถ้าจิตใจใครเศร้าหมอง ก็สั่งจิตให้คลายความเศร้าหมองนั้นให้วางลง แล้วก็ให้อภัยปล่อยวาง คิดซะว่ากฎหมายเอาผิดไม่ได้ แต่ก็หนีกฎแห่งกรรมไปไม่พ้น ปล่อยให้เป็นเจ้าหน้าที่กฎแห่งกรรม ซึ่งเราไม่ต้องไปเอาคืนหรือแก้แค้น เอาเวลามาทำจิตใจให้ผ่องใส เพื่อเข้าสู่ความว่างจะดีกว่าครับ และจิตสุดท้ายก่อนตายของมนุษย์นั้นคิดอะไรอยู่ ทุกคนเกิดมาก็ล้วนต้องตายกันทุกคน และความตายนั้นก็ไม่เคยมีนิมิตหมาย เราอาจจะไม่รู้เลยนะครับ ว่าเราจะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ได้ยาวนานแค่ไหน แต่เมื่อเราตายไปก็จะมีเพียงแค่ผลบุญและผลบาปที่เราได้กระทำเอาไว้ตอนยังมีชีวิตเท่านั้น ที่จะสามารถนำติดตัวไปได้ ดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่า จิตเตอสังกิเลเถ สุขติปาติกังขา เมื่อจิตผ่องใสไม่เศร้าหมอง ก็จะมีสุคติเป็นที่ไป จิตเตสังกิเลเถ ทุคติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองไม่ผ่องใส ก็จะมีทุคติเป็นที่ไปนั่นเองล่ะครับ จิตสุดท้ายของชีวิตมนุษย์ นี่ก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า ความตายอยู่ในกฎแห่งไตรลักษณ์ และเราทุกคนก็ต้องเผชิญหน้ากับความตายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และเมื่อคนเราใกล้ตายนั้น จิตสุดท้ายก่อนตาย เราคิดอะไร นั่นก็จะเป็นภพภูมิปลายทางที่เราจะไปเกิด ดังคำพระที่ท่านว่า ศึกชิงภพจะอยู่หรือไม่ ใจนั้นสำคัญยิ่ง ถือเป็นนาทีทองของชีวิต ญาติจะต้องพยายามให้จิตของผู้ที่จะเสียชีวิตก่อเกี่ยวอยู่ในบุญตลอดเวลา หลายๆคนอาจจะสงสัยกันนะครับ ว่าทำไมในช่วงเวลาก่อนตาย จิตนั้นถึงได้สำคัญ นั่นก็เพราะว่าภาพบุญและบาปอกุศลทั้งหมดที่เราได้ประกอบมาตลอดชีวิตจะฉายอย่างต่อเนื่อง ทั้งกุศลและอกุศล เพราะถ้าภาพสุดท้ายหยุดที่ภาพไหน ปรโลกที่จะไปก็จะหยุดที่ภาพนั้น ศึกชิงภพจึงเป็นศึกสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างบุญและบาปอกุศล ที่จะระลึกได้ในช่วงจิตสุดท้ายของชีวิตนั่นเองครับ ลักษณะของอารมณ์ก่อนตายของผู้ที่จะเดินทางไปสู่ปรโลก ทั้งนี้นะครับ เวลาคนเราใกล้จะตาย โดยทั่วไปแล้วก็จะมีลักษณะอารมณ์สามอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ ปรากฏเป็นอารมณ์ของปฏิสนธิจิตที่จะชักนำเราไปเกิดในภพภูมิต่างๆได้ดังนี้ครับ กรรมารมณ์ เป็นอารมณ์ของกรรมที่ตนเคยกระทำไว้ ได้มาปรากฏให้เห็นในขณะจิตที่กำลังใกล้จะตาย ก็อย่างเช่น ถ้าตนเองเคยฆ่าวัวเพื่อขายเนื้อเป็นประจำ ภาพที่ตัวเองเคยฆ่านั้นก็จะมาปรากฏ เคยด่าพ่อว่าแม่ เคยทะเลาะเบาะแว้ง หรือดื่มเหล้าเป็นปกติ มีการลักขโมยของเป็นปกติ ซึ่งภาพเหล่านี้แหละครับ ที่จะมาปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน เหมือนกับที่ตัวเคยทำเอาไว้ไม่ผิดเพี้ยน แล้วจิตก็จะยึดเอาภาพเหล่านั้นมาเป็นอารมณ์ และกรรมอารมณ์นี้นะนะครับ ก็จะมีผลต่อจิต ก็จะทำให้ไปเกิดในภพภูมิต่างๆที่ไม่ดีเหล่านั้นนั่นเองแหละครับ กรรมนิมิตตารมณ์ หากกรรมอารมณ์ไม่ปรากฏให้คนที่ใกล้จะตายได้เห็น ก็จะมีกรรมนิมิตตารมณ์มาปรากฏให้เห็นครับ ซึ่งก็ได้แก่อุปกรณ์ที่ตนใช้กระทำดีหรือกระทำชั่วในอดีตนั้นก็จะมาปรากฏให้เห็น เพราะตามธรรมดาในการประกอบกรรมทุกชนิด ส่วนมากก็จะมีอุปกรณ์เครื่องมือ ก็อย่างเช่นฆ่าวัวฆ่าควาย ก็จะต้องมีมีดมีค้อนเป็นต้นนะครับ ที่จะเป็นเครื่องมือ หรือทำบุญก็จะมีเครื่องไทยธรรม มีเครื่องใช้ไม้สอยในการประกอบบุญ ก็อย่างเช่น ขันใส่ข้าว ทัพพีตักอาหารใส่บาตรเป็นต้นครับ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้นะนะครับ ก็จะมาปรากฏเป็นกรรมนิมิตในขณะจิตใกล้จะดับ ซึ่งภาพที่เห็นก็จะแจ่มแจ้งชัดเจนเพียงใดนั้น ก็สุดแล้วแต่ใครจะทำดีหรือทำชั่วที่สิ่งใด และบ่อยมากเพียงใดนั่นเองล่ะครับ และเมื่อจิตยึดหน่วงไว้เป็นอารมณ์ ภาพเหล่านั้นก็จะมีผลต่อความหมองหรือความใสของจิตใจนั่นเองครับ คตินิมิตตารมณ์ ถ้าหากว่ากรรมนิมิตตารมณ์ไม่ปรากฏ คตินิมิตตารมณ์นั้นก็จะมาปรากฏให้เห็นครับ ซึ่งก็ได้แก่นิมิตต่างๆที่จะบ่งบอกถึงภพภูมิที่ตนจะต้องไปเกิดปรากฏให้เห็นอย่างเด่นชัด บางทีก็จะเป็นภาพที่ตนไม่เคยเห็นมาก่อนมาปรากฏ แต่บางทีนั้นก็จะเป็นภาพที่ตนเองเคยเห็นครั้งที่ยังเป็นมนุษย์มาปรากฏ ก็อย่างเช่นภาพสัตว์หรือมนุษย์เป็นต้นครับ ทั้งนี้นะครับ พระพุทธองค์ได้สอนเอาไว้ว่า ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ทุกอย่างจะสำเร็จด้วยใจ เพราะฉะนั้นนะครับ เราทุกคนควรทำใจให้ผ่องใสไม่มัวหมอง เพื่อให้มีสุคติเป็นที่ไปนั่นเองนะครับ แล้วเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังไปนี้ ก็สุดแล้วแต่ท่านผู้ฟังทุกท่านจะพิจารณานะครับ และในบางท่านนั้นก็เชื่อในเรื่องโลกหลังความตาย และก็มีอีกหลายท่านที่ไม่เชื่อเรื่องนี้ด้วยเช่นกันครับ นั่นก็สุดแล้วแต่ว่าใครจะคิดยังไงครับ แต่สิ่งที่สำคัญเลยที่จะปฏิเสธไม่ได้ว่า คนเราทุกคน สัตว์ทุกๆชนิดนั้นก็ต้องตายเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ และจะดีกว่าไหม ถ้าเราทำแต่ความดี รักษาศีลทั้งห้าข้อ อย่างน้อยสังคมก็จะดีขึ้นเป็นอย่างมาก และจะดีกว่าสังคมที่ไม่มีศีลเป็นที่ยึดเหนี่ยวแน่นอนนะครับ และถ้าหากว่าโลกหลังความตายมีจริงล่ะครับ คนที่ทำดีมีบุญมีกุศลนั้นก็จะไปสู่ภพภูมิที่ดี มาเกิดใหม่ก็จะเป็นคนดี เป็นคนร่ำรวย มีหน้าตาที่ผ่องใสสวยงาม แต่กลับกันนะครับ สำหรับคนที่ทำชั่วนั้น ก็จะตรงกันข้ามทุกอย่างเลยนั่นเองครับ แล้วท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง สามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทิน สาธุนะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุข สมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง และมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ